ตอนนี้สื่อมวลชนให้ความสนใจกับรถเครื่องเสียงเป็นอย่างยิ่งครับ อะไรนะครับ ถ่ายได้ครับถ่ายได้ถ้าถ่ายไม่ติดดีเจกล้องพังแน่ๆเลยเอา สัญญาณเสียงของเรารู้สึกว่าจะได้ถึง4 ทุ่มใช่ไหมครับ ชัวร์หรือเปล่าครับ เปียกปูนอยู่ไหนครับเปียกปูน4 ทุ่มหรือเปล่า4 ทุ่มนะครับโอเคมีเวลาพวกเธอยืนอีกหนึ่งเพลงครับ
That's the way we like to you and me, VIP, got Patron Goose and Hennessy. Now wave your hands up, that's the way we like to you and me, VIP, got Patron Goose and Hennessy. I'm in the party mode, don't wanna take it slow. Looking for alcohol, then getting out of control. I think you gotta know, we're taking it from here, we can't speak the ear. 3, 2, 1, wave your hands up. That's the way we like to you and me, VIP, got Patron Goose and Hennessy. Now wave your hands up. That's the way we like to you and me, VIP, got Patron.
ขอบคุณครับผมตามสบายเลยครับพี่ เขาบอกว่าการดื่มสุราทำให้ความสามารถในการขับขี่อวัยวะลดน้อยลงนะครับพี่ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ จะเล่นสัก3-4ขึ้นเตียงทั้งทียังไปไม่รอด นี่คือชมหน้าความงามความเซ็กซี่กับน้องๆโคโยตี้นะครับ ถูกใจคนไหนมอบรางวัลให้พวกเธอได้อย่างที่เราเคยบอกไว้นำแบงค์ร้อยเก่าๆในกระเป๋าสตางค์ท่านถ้าชอบน้องคนนี้คนนี้เอาแบงค์ร้อยไปแลกเป็นเหรียญบาทใส่ถุงมัดยางแน่นๆแล้วเฟี้ยงไปที่หน้าเลย
Rolling like a roller coaster.
โอเค
You know I'm taking over. It's Gemini, I'm on it.
ไปประจำตำแหน่งเลยครับ
Drop top, hands up, pop bottles, straight shots, drop it like the top models. Hands up, hands up, rolling like a roller coaster. Fast, you know I'm taking over. It's Gemini, I'm on it. Bitches coming.
ตอนนี้น้องๆโคโยตี้เราไปประจำตำแหน่งแล้วนะครับบนรถยนต์ติดเครื่องเสียง ชอบใครถูกใจใคร ตามพวกเธอไปที่รถได้ หนึ่งซิงเกิลครับจบจากซิงเกิลนี้แน่นอนลุยกันต่อในเบรกที่2ครับ ความ